ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านแม่นมชีวิตเรียบง่าย เมนูอะไรเอ่ย ใครคุ้นมั่ง ไปติดตามกันดูค่ะเก็บผักเอาในบ้านนะคะ ส่วนกะหล่ำปลีกับฟักทองซื้อจากนอกบ้านมานะคะ ซื้อจากตลาดมาค่ะ ไปติดตามค่ะนะ การเวลาอันยาวนานนะไปติดตามขั้นตอนนะคะ ว่าเราจะทำอะไรไปชมกันเจ้า
สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านแม่นมชีวิตเรียบง่าย สวยไหมคะ วันนี้จะมากิน พืชผักสีเขียวสีเหลืองเพื่อสุขภาพกันนะคะ ไปดูแลสุขภาพกันด้วยเด้อมา วันนี้พามาทำอะไร เรายังไม่บอกเรายังไม่เฉลยนะคะ ไปติดตามกันยาวๆไปเลยค่ะ ไปเลยค่ะ มีอะไรบ้างแล้วเราจะไปเฉลยตอนท้ายคลิปนะคะ สุขสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านแม่นมชีวิตเรียบง่ายนะคะ ผักเสี้ยวนะมีเยอะแยะนะคะแล้วก็ผักพายนะผักพายเขาลวกรู้อะไรไม่รู้ไม่เข้าใจนะ คือเดี๋ยวจะเอาดินมาเพิ่มนะเขาดูจะซุบโทรมนะประมาณนี้เนาะ นี่แหละค่ะผักที่เตรียมเอาไว้นะมีแค่นี้จริงๆนะ เราจะทำเมนูอะไรเดี๋ยวเราไปติดตามกันนะคะไปต้มน้ำแล้วตอนนี้เอาเกลือใส่แล้วนะคะ ไปดูกันค่ะว่าเราเตรียม น้ำเดือดได้ที่แล้วนะวันนี้เราจะลวกเราไม่นึ่งนะเราจะลวกเอานะคะเราจะอบเอาเนาะประมาณนี้นะคะ ไปกันค่ะติดตามใกล้ๆเลยค่ะหยิบเอาเนาะขอหยิบเอาผักลงนะคะ ผักลง หรือว่ามีครีมเอาครีมก็ได้มั้งเนาะเดี๋ยวเอาครีมดีกว่าค่ะเดี๋ยวเอาครีมครีบ ครีมมีครีมอันสั้นอันเล็กอันยาวมี สะดวกตรงนี้นะมันร้อนนะคะมันร้อนก็ต้องระวังนะช่วงนี้นะ มันอะไรก็ร้อนไปหมดนะคะ อากาศก็ร้อนน้ำก็ร้อนจะไปโดนตัวเรามันก็ร้อนเข้าไปใหญ่นะคะไปค่ะ ไปกันค่ะ ตอนนี้เรามาทำอะไรกันอยู่ตรงไหนที่ไหนไปดูกันนะคะ รอแป๊บหนึ่งนะแป๊บแป๊บแป๊บเองค่ะ มันเป็นขี้ฝุ่นนะ เป็นขี้ฝุ่นต้องทำความสะอาดนิดหนึ่งนะคะ ที่มันมีหลายอันแต่อันยาวเรารู้สึกจะสะดวกกว่านะคะ ไปค่ะติดตามกันใกล้ๆค่ะ ค่อยๆบรรเลงลงไปนะคะ เอาออกก่อนฝานะ ฝาออกไปก่อนนะคะไปติดตามกันนะคะ แอปก็จะเอาทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะ ทำอย่างนี้ก็ดีนะคว่ำลงนะคว่ำลงค่ะโอเคนะคะ คว่ำได้ไหนได้นะ โอเคนะคะ จะไปค่ะ แล้วเราเอาอะไรตามกันไปเนาะ มะเขือก็นั่นเนาะก็เอามะเขือลงก่อนก็ได้เนาะมะเขือมีขั้วของเขานะ นะคะจัดไปค่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยร่วงแล้วค่ะ ร่วงค่ะร่วง ร่วงไปไหนคะไม่ได้ร่วงหรอกหายไปไหนนะ หายไปไหนอ่ะในพริบตาเลยนะ มะเขือนะเอามะเขือลงนะคะท่านคะ จัดตำแหน่งให้เขาอยู่แบบ เรียบๆสวยๆนะ จัดเรียงระเบียบวินัยนิดหนึ่งนะคะตรงนี้นะคะ ต่อไปเราอะไรลงไหนมะเขือ มะเขือนี่ร่วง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 ไปลูกหนึ่งร่วงจริงไหมใช่หรือเปล่า เราไม่ได้ทันเห็นนะไม่ใช่ค่ะโอเคนะคะ ต่อไปก็ นี่ค่ะ นี่เลยนะคะ จัดเรียงค่ะจัดเรียงค่ะ จัดเรียงค่ะจัด ตายแล้ว ใจเย็นๆใจเย็นๆอย่าเพิ่งลงไปนอนข้างล่างนะคะใจเย็นๆค่ะเบียบแล้วนะคะจัดระเบียบค่ะสวยงามนะคะ ตอนนี้กำลังปรับสถานที่นะคะคือ ไม่ได้ฉากค่ะ ไม่ได้ฉากเลยนะคะขอโทษทีด้วย ขอโทษนะคะ จะโฟกัสแต่ในหม้ออย่างเดียวนะ โอเคโอเคโอเคค่ะโอเคนะคะ โอเคโอเคตรงนี้เลยเดี๋ยวยังมีผักตามไปอีก ก็ยังมีผักตามไปอีกนะคะ ไม่รู้ผักพายผักพายเราเอาลวกไปเลยกันแล้วกันนะบ้านค่ะ แล้วก็ไม่เคยจะทานนะไม่รู้เขาเหมือนกันอ่ะ พอดีเราก็ไม่เป็นนะไม่เป็นนะก็เลยเอาอย่างนี้ไปเลยใช่ไหม ใช่ไหมใครอย่าหัวเราะเด้อเพราะเราไม่เคยนะพอดีจะไปเติม อะไรเนาะ จะไปเติมดินเขานะจะไปเติมดินเขาแล้วก็จะเอายอดเขามาดูเขาดูใบเขาจะเหี่ยวเฉาประมาณเนี้ยเนาะ ดูเขาจะเหี่ยวเฉาอะนะแล้วก็เลยเอามาลวกเนาะมันก็ลวกจิ้มได้ใช่ไหม ไม่รู้เหมือนกันอ่ะผิดพลาดก็ขออภัยเด้อ ต่อไปแอดก็จะนี่เลยผักที่เราเอาในบ้านเราเนาะวันก่อนเราเอาแกงนะแต่วันนี้เราขอเป็นทำเมนูนะคะทำน้ำพริกมากินผักสีเขียวๆเยอะๆนะทุกท่านค่ะ ให้กินผักสีเขียวเยอะๆนะคะเห็นไหมคะเห็นเลยเนาะคะ เยอะๆเลยนะคะเยอะค่ะ คือต้องกินให้แบบจุใจไปเลยนะ นี่ค่ะ มีแขกมาก็ต้อนรับแขกได้ทั้งวันเลยนะ เนี่ยต้องกินเยอะๆผักอะนะขับถ่าย เวลาเราขับถ่ายจะได้สะดวกสบายทุกท่านค่ะ นี่ค่ะแล้วก็อัดไปเลยนะคือเยอะมาก เนี่ยช่วงนี้ผักเสี้ยวเนาะเขาเรียกผักเสี้ยวนะ บ้านคุณแนนก็เรียกผักเสี้ยวนะคะบ้านคุณแนนจะสำเนียงจะเหมือนบ้านแม่นมเลย คือหนึ่งผักอะไรเนาะ ถั่วและถั่วแหะเขาก็เรียกถั่วแหะนะประมาณนี้เนาะ ก็เนี่ยเรารอให้เขายุบนะให้เขายุบตัวนะประมาณนี้นะ ตอนแรกว่าจะไป สุมไฟในเตาฟืนนะแต่ไม่ไหวครับเพื่อนค่ะเตาฟืนของเราวันเนี้ย คือเรื่องของเรื่องนะมันอยู่ในลานโล่งๆใช่ไหมล่ะพอลานโล่งปุ๊บแดดค่ะ พระอาทิตย์มันเปลี่ยนทิศเนาะพอดีเราจะย้ายมันก็ไม่โอเคนะ จะประมาณนั้นเราก็เลยเอามาจัดการตรงนี้เลยนะแต่เดี๋ยวก็จะมี EP ต่อไปก็ตรงนี้นะคะรอให้ผักสุกแล้วก็จะมีอะไรโปรดติดตามตอนต่อไปนะคะ ต่อไปเราก็ทับนะคะทับด้วยอะไรเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อ พอเขายุบแล้วเขาก็จะเหลือนิดเดียวเนาะจะประมาณนี้นะคะ ค่ะยุบค่ะ ให้เขายุบลงไปเนาะ แป๊บหนึ่งนะคะเขายุบไปเลย เดี๋ยวเขาก็ยุบนะคะ เดี๋ยวเขาก็ยุบลงไปแป๊บเดียวแค่นั้นเลย เราไม่ยุบก็ช่วยค่ะ มีตัวช่วยค่ะ <laughs> มีตัวช่วยให้กดนะประมาณนี้นะคะ กดลงไปค่ะใช้ให้เป็นประโยชน์นะคะ ใช้สิ่งวัตถุสิ่งของให้มันเป็นประโยชน์นั่นเลยค่ะเสียงมา แป๊บๆนะ <laughs> ใครรู้บ้างทักษะพิเศษใครอย่าลอกเลียนแบบเด้อหรือว่าใครจะเอาไปเลียนแบบก็ได้นะคะ ไม่หวงค่ะ <laughs> ไม่หวงลิขสิทธิ์นะคะไปเลยค่ะจัดไปเลยค่ะท่านทุกคนนะคะ ไปค่ะ จัดไปยาวๆยาวๆเลยเด้อจ้า ขอบคุณและขอบคุณเดี๋ยวน้องมีลงแล้วก็จัดการนะประมาณนี้นะอีกเครื่องนึงก็โหลดคลิปนะเมื่อกี้ก็อัดคลิปเนาะ แล้วเครื่องเนี้ย บรรเลงดนตรีได้ไหมเอ่ยไม่แน่ใจนะเดี๋ยวจะเข้าดูนะ เราอยากให้อัดเสียงไปเลยในพริบตานะประมาณนี้นะ นั่นเลยเสียงปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บออกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อ โอเคนะ ประกอบไปด้วยนะมีไหมเอ่ย เราอยู่ภาคเหนือเราต้องอนุรักษ์ดนตรีเหนือนะคะ เราจะตำน้ำพริกนะคะเราจะตำน้ำพริกอะไรโปรดติดตามตอนต่อไปนะคะ ยาวไปยาวไปค่ะ แต่ตอนนี้แอดก็ออกกำลังกายนะทั้งแข้งทั้งขาทั้งยกมือนะคะเวลาเปิดเสียงเพลงประกอบไปด้วยนะ มันได้ประโยชน์นะเพื่อนๆค่ะ ประโยชน์เต็มๆค่ะ เราไม่ได้ทำกับข้าวหลายวันแล้วเนาะประมาณนี้นะคะ ฟังดนตรียาวไปยาวไปแล้วเอา ภาพและเสียง บรรยายไปนะคะทุกท่านคะ อย่างผักก็ใช้ไอ้อายน้ำเนาะ ให้มันยุบแล้วก็สุกด้วยอายน้ำนะคะ ผักนี่มันจะสุกง่ายเนาะ เราถึงเอาไว้โปะไว้ข้างหน้านะคะ ไปค่ะ ยาวไปค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับ ที่ท่านเห็นนี่ก็คือ แม่นมชีวิตเรียบง่ายนะคะ ทำกับข้าวค่ะ ทำแบบเวอร์ชั่นไม่เหมือนใครแล้วไม่มีใครเหมือนนะคะ เนี่ยค่ะ กำลังลวกผักค่ะทุกท่านค่ะ ทำน้ำพริกอะไร เดี๋ยวเรามาเฉลยกันนะคะ เฉลยตอนที่เราทำต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาเฉลยตอนท้ายๆ กันนะคะ แล้วเราก็เฉลยนะคะ ว่าเราทำน้ำพริกอะไรตามภาพเลยค่ะ ตามภาพที่เราจัดการไปแล้วทุกสิ่งทุกอย่างเราทำด้วยนะ เครื่องไฟฟ้าหม้ออบนะ มันทำได้ทุกอย่างทำได้นะ ขอบคุณ ขอบคุณที่มากดไลค์กดซับสไครบ์ให้นะคะ ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งค่ะ เดี๋ยวเราจะกดลงนะ น้ำพริกอะไรเฉลยแล้วนะคะ เฉลยไว้ในตัวแล้วนะคะ จัดไปค่ะ เดี๋ยวนะ กดลงค่ะ กดลง รับรองน้ำไม่แห้งนะ เพราะว่าเราใช้แรงดันของน้ำนะ เห็นไหม เยอะแยะ น้ำมีเยอะแยะ สุกทันเลยค่ะ เราไม่อยากให้ผักมันเหี่ยวเนาะ แต่ที่จริงเราใส่สีเขียวไปเรียบร้อย เอ้ย ใส่เกลือไปเรียบร้อยแล้วนะ ประมาณนี้นะคะ จะมุดไป แล้วก็มุดไปข้างๆ นะ นี่นะ แน่นกึ๊บเลย คือยังไงอะ ขี้เกียจออกไปนอกบ้านนะ ที่จริงเอาไปให้น้าๆ ได้นะ แต่เราติดนี่แหละ คลิปล่มแล้วก็อัดคลิป พออัดคลิปปุ๊บ เอ้า กับข้าวอีก เสียบหม้อข้าวแล้วกับข้าวไม่มีอีกนะ ประมาณนี้ เห็นแล้วนะข้างใน โอเค เราก็จะอบด้วยไอน้ำต่อไปนะคะ นี่ค่ะ แป๊บหนึ่งเด้อ สมัยแต่ก่อน คุณยายทวดเนาะยายทวดเขาก็จะ ผักไม่ให้มันเหลืองเขาก็ห่อเนาะเขาก็ห่อเป็นอย่างเป็นอย่างนะตอนนี้เรา แปะไปด้วยอย่างนี้ก็ได้เนาะแปะอย่างนี้นะคะ แปะอย่างนี้ไปเลยนะ แปะไปแปะไปเอายังไงดีเอาอย่างนี้เนาะ ไม่โอเคอ่ะ โอเคถ้าจะให้ไม่ให้มันเหลืองนะคะ นะคะแล้วก็ทำประยุกต์เอานะคะ รู้แล้วเนาะสรุปแล้วเราทำน้ำพริกอะไร ยาวไปยาวไปค่ะทุกท่านค่ะ เราก็จะเอา ฟักทองเนาะเอาฟักทองสุกแล้วก็โอเคนะประมาณนี้นะ ตอนนี้เอ็กก็ พูดแข่งเสียงกับดนตรีไปเนาะทุกท่านค่ะ เห็นไหม ไอน้ำเขาก็เริ่มละใบตองเริ่มละ ไอเขาก็ผิวขึ้นมาแล้วนะควันเขานะ นู่นค่ะผุดขึ้นมาแล้วค่ะ โอเคนะคะ โอเคค่ะ โอ้โหของน้องชายโผล่มาแล้วนะคะตอนนี้เขาเปิดการมองเห็นแล้วนะไม่ว่าของเขาของเราเนาะ จะประมาณนี้นะคะ เดือดอย่างจริงอย่างจังแล้วกันเนี่ยเห็นไหมไอ้น้ำก็ออกมาแล้ว แอดจะให้ดูจนนั่นเลยโอเคแล้วเรามาตอนเอาสุกไปแล้วกันเนาะประมาณนี้มาเรามาดูกันเลยว่าได้ที่ขนาดไหนนะคะดูผักของเราค่ะ โอ้โหเสียงดังกระหึ่มเลยนะคะ เปิดผ้าอบนะคะเปิดผ้าอบตรงนี้ก่อนนะคะนั่นไงสุกแล้วนะคะ แล้วเขาก็ได้ที่นะคะไปค่ะเราเอาผักสีเขียวออกก่อนนะคะ เราจะเอาผักสีเขียวออกก่อนนะคะผักเสี้ยวนะคะ ผักเสี้ยวนะคะโอ้โหสุกแล้วค่ะท่านสุกแล้วค่ะ ผักเสี้ยวเราก็จะเอาผ่านน้ำเย็นนะคะ เราจะเอาผ่านน้ำเย็นนะคะ จะเอาผ่านน้ำเย็น เราจะเอาออกมา เอาผ่านน้ำเย็นนะคะทุกท่าน แล้วก็เราก็จัดเนาะ ประมาณนี้นะคะ โอเค ทุกอย่างจบนะคะ ทุกอย่างเรียบร้อยนะคะ โอเคนะคะ แล้วเราก็จะเอาไปสะเด็ดน้ำนะ ให้มันกรอบนะคะ ตรงนี้ให้มันกรอบ รู้สึกว่าหม้อเล็กไปเนาะ ผักมันทุกครั้งผักมันจะสีเขียวนะคะ จะสีเขียวน่าทานกว่านี้เนาะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างเราก็โอเคตรงนี้นะคะ เราอย่าไปซีเรียสไปกับอะไรหลายๆ สิ่งหลายๆ อย่างเนาะ ทำได้เท่าที่ทำนะ โอ้ย อย่าไปอะไรกันนักหนาเนาะ แต่อันนี้เราไม่เอาลงนะ อันนี้เราจะเอาวางไว้ตรงโตกเลยนะคะ เอาวางไว้ตรงโตกเลยนะ ตรงขันโตกเราเลยนะคะ โอเคค่ะ หรือเอาผ่านแป๊บนึงก็ได้ ผ่านเนาะ เอาผ่านแป๊บๆ เอาผ่าน จะให้มันผ่านไม่ให้ใบตองมันสะดุดตรงนั้น โอเคนะคะ นี่ค่ะ เอาผ่านนะ ผ่านน้ำเย็นแป๊บนึง โอเค แล้วเราก็จะจัด แป๊บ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  โอเคค่ะ แป๊บแป๊บนะ โอเค ก็มีหลายๆ สิ่งหลายๆ อย่าง โอเคค่ะ อันนี้ก็คือสีสันของน้ำพริกของเรานะ เมนูน้ำพริกวันนี้นะคะ โอเคค่ะ เห็นไหม สุดท้ายกะหล่ำปลีแล้วก็สุก กะหล่ำปลีแล้วก็ผ่านน้ำเย็น จะเอาแช่ไว้เลยนะ แช่ไว้เลยค่ะ เขาจะได้กรอบ จะได้กรอบกรอบกรุบกรุบนะ นี่ค่ะ นี่ไงผักพาย สรุปแล้วผักพายก็โอเคนะ จะกินครั้งแรกนะคะ ทุกท่าน หายไปละผักพายอะ ไม่เป็นไรเนาะ เดี๋ยวเราไปตามเอาที่ผักสีเขียวๆ เราแล้วกันเนาะ เอาแช่ค่ะ อ๋อ นี่ไงผักพาย โอ้โห เขาก็อ่อนตัว เขายุบตัวลงมา ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราไปจัดในโตกอีกทีนึง นี่ไง สามดอกเนาะ ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ เอาผ่านเฉยๆ นะ ไปต่อไปเราไปเตรียมนะ เตรียมในช่วงต่อไปว่าเราจะทำอะไรกันต่อไปนะคะ เมนูอะไรที่ชัดเจนนะคะ ผักละชนิดเราสะเด็ดน้ำไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวผักอันไหนเราก็สะเด็ดน้ำไว้ก่อน เตรียมอุปกรณ์ค่ะ วัตถุดิบค่ะ ต่อไปนะคะ เมนูต่อไปค่ะ รายการต่อไปนะคะ รายการต่อไปเราจะทำอะไรไปติดตามกันใกล้ๆนะคะ ไปติดตามกันเลยค่ะ เสียงชุบชาบชุบชาบคืออะไรเนาะ จัดการค่ะนะทำอะไรรู้หรือยัง ตอนนี้เราก็เนาะเอาไปล้างน้ำก่อนนะคะเพื่อนค่ะ จัดการล้างน้ำก่อนค่ะ จัดการล้างน้ำก่อนอื่นเลยนะคะ เราต้องเอาสีแดงผสมด้วยนะคะ สีแดงทั้งสีแดงสีส้มนะเราจะผสมกันนิดๆให้มันมีสีสันนะคะ จะประมาณนี้นะคะ เสียดายอ่ะ ซื้อเวลาน้องๆไม่มานะเละตุ้มเป๊ะเลยทุกท่านคะขอโทษขออภัยเด้อ แล้วก็จะทำแล้วเอาใส่ช่องฟิตไปนะทำเป็นน้ำพริกไปเลยเนี่ย เอาอัดช่องฟิตไปเลยนะ ก็รอน้องๆมาวันนี้วันที่20 21แล้ว นะจะจัดการตรงนี้เลยนะคะ เสียดาย ซื้อไว้อุตส่าห์เตรียมไว้นะ ก็เลยไม่ถามเขานะเขาจะมาพร้อมเมื่อไหร่เมื่อไหร่อะไรก็แล้วแต่เขาเขาไม่สะดวกเนาะเขาสะดวกเขาก็มากันเองแหละโตๆกันแล้วเนาะ ขี้เกียจพูดพร่ำเพรื่ออะไรเยอะแยะมากมายนะ เสียดายเนาะเสียดายมากเลยแต่ไม่เป็นไรนะแม่จะทำเป็นเมนูแล้วเอาใส่ช่องฟิตไปเลยนะประมาณนี้นะ ทุกสิ่งทุกอย่างเราทำไปเถอะ อย่างน้อยก็มีคุณค่า โอเค ไปกันค่ะ ไปค่ะสตาร์ทค่ะทุกท่านขาไปเลยค่ะน้ำพริกอะไร พร้อมละอุปกรณ์พร้อม วัตถุพร้อมแล้วนะคะเอ้าหลุดเฉยเลย ไปค่ะ ส่วน สุกเร็วเราจะไม่ใส่แต่กระเทียมเราใช้สดๆนะคะแต่มะเขือเทศเราใส่ทีหลังนะคะกระเทียมเราจะใช้สดๆนะ พักไว้ก่อน เอาเพลงบรรเลงไปนะคะ ปิดฝาค่ะ ปิดฝาอบไว้นะคะอบไว้ค่ะ ตามเสียงเพลงไปนะคะ ตั้งเวลาไว้แล้วนะคะทุกท่านค่ะ ตอนนี้เราก็จัดผักบนขันโตกกันนะคะทุกท่าน เราจัดผักขันโตกกันค่ะ ไปกันค่ะ เดี๋ยวดนตรีบรรเลงต้องอยู่ใกล้ๆ ไป เราไปจัดโตกกันเถอะ จัดผักนะคะ เห็นครกเห็นอะไรนะคะ เราก็จัดไปนะคะ เราก็จะจัดวางทุกสิ่งทุกอย่างจัดวางไปค่ะ เดี๋ยวรอน้ำพริกนะคะ รอน้ำพริกเรายังไม่เสร็จนะ เรายังไม่เสร็จสิ้นอะไรสักอย่างนะคะ เดี๋ยวพระเอกนางเอกเราก็ลงมานะคะ โอเค โอ้ย โอ้ย ตรงไหนดีเนาะ อ่ะ ตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาน้ำพริกใส่ตรงกลางนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็ยังมีอีกหลายๆ อย่างนะคะ โอเค จัดไปค่ะ จัด ก็ยังมีไข่นะ น้ำพริกก็ต้องมีไข่ด้วยนะคะ มีผักพาย ผักพายเราเอาไว้ตรงนี้นะ ผักพายมันลวกแล้วเนาะ สุกแล้วนะคะ โอเคค่ะ ไข่ค่ะ ประดับประดาด้วยไข่ ไข่ต้มนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวน้ำพริกเราจะอยู่ตรงกลางนะคะ เดี๋ยวรอแป๊บๆ นะ อันนี้เรานู่นค่ะ ต้มผัก ไอ้พริกนะ พริกกำลังเริ่ม อันนี้ก็ผักนะที่เราจับในโตกของเรานะคะ โอเค แล้ว EP นี้ก็ไม่ทันนะคะ น้ำพริกนะ รอมี EP ที่ 2 นะ โปรดติดตาม EP ที่ 2 ว่าน้ำพริกหน้าตาเราจะออกมายังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกัน EP ที่ 2 EP นี้ก็ 24 นาทีแล้วนะคะ ไปก่อนนะคะทุกท่านค่ะ เดี๋ยวฝากไว้ EP ที่ 2 ติดตามกันน้ำพริก น้ำพริกเราออกมาหน้าตาจะเป็นยังไงนะคะ โปรดติดตามตอนต่อไปนะคะ บ๊ายบาย ไปก่อนค่ะ เดี๋ยวเจอกัน บ๊ายบาย